คุณป้า
แป้งมิสทีนคัพเค้กพาวเดอร์ เอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแปรพันธ์ กาแฟอร่อย อาหารอร่อย ดูดีมีระดับที่ Black Canyon ท้องอืดเคี้ยว Air X
แล้ว โอ้ยมาแล้ว
อุ้ยแต่ละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิง 5 หน้า
มาเจอกันหน้าหนึ่งค่ะ
1 นะครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ
อาจารย์ถาสกุลตลาดเทเมโรธค่ะ
เวลามีน้อยนะฮะก็ต้องรีบเลยนะครับผม
โอ้ย รีบเลยนะคะแล้วไปข่าวนางงามรุ่นพี่ดีกว่าค่ะ
ใครครับ
พี่ปุ๋ยพรทิพย์ค่ะ
กลับ Welcome back ครับ กลับมาบ้าน
ขวัญใจเลยอ่ะพี่ปุ๋ยอ่ะ
โอ้คราวนี้นะฮะมีโอกาสได้กลับมาจากอเมริกานะครับหลังจากที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาอยู่ยาวนานพอสมควร
เขามาทำบัตรประชาชนได้ข่าวว่า
แน่นอนที่สุดและคราวนี้กลับมาไม่ได้กลับมาธรรมดายังคงความเป็นนางงามอยู่
ค่ะ
เพราะตอนนี้นะฮะพี่ปุ๋ยเองเนี่ยก็ยังมอบทุนการศึกษาและก็สร้างอาคารเรียนให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสอีกด้วยนะครับก็ต้องให้พี่ปุ๋ยเนี่ยไปเล่าถึงความรู้สึกหน่อยดีกว่านะฮะกับการกลับมาครั้งนี้พร้อมถึงให้พูดถึง เวทีประกวดปัจจุบันในประเทศไทยหน่อยว่า
ตอนนี้เวทีนางงามวุ่นวายมากค่ะพี่ปุ๋ยคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก
มีคุยประวัติอย่างงี้ไหนละครก็จะมีปีกมงกุฎอีก ที่ขุดคุยนางงาม
ถ้าเป็นตอนนี้ปุ๋ยคงไม่กล้าประกวด It's the pressure กับมากไป ทุกคนเขาจะเน้น ความสวยมากเกินไป บางทีเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็ต้องไปทำจมูกไปทำหูไปทำผมไม่รู้ก็ไม่รู้สมัยก่อนที่ปุ๋ยภูมิใจที่เป็นนางงามจักรวาลปุ๋ยภูมิใจเพราะว่าปุ๋ยเป็น ตัวแทนให้กับประเทศ และก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงทั่วไปว่าเราไม่ได้เป็นคนสวยอย่างเดียว เรามี ความคิด ส่วนตัวเราเป็นตัวของตัวเองขอให้น้องเอลลี่มีความสุขและสนุกกับการ ประกวด เพราะว่าถ้าเราเครียดกันไปเราจะไม่มีความมั่นใจ เราต้องรู้จักว่าเราไป เป็น ไปประกวดนี่เรามีหน้าที่ที่จะให้คนรู้จักเมืองไทยที่จะให้รู้จักประเพณีไทย ถ้าเราลืมว่าเรามาจากประเทศไหน จุดเด่น เราจะหายทันที สิ่งแรกเราต้องจำจุดนี้ว่าเราไปเพื่อจะทำหน้าที่เป็นนางสาวไทย
เดี๋ยวพูดถึงโครงการนี้นิดนึงครับพี่ปุ๋ยเริ่มมาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับสำหรับ
ค่ะ โครงการนี้เริ่มมา 15 ปีแล้วค่ะ ก็ปุ๋ยก็สร้าง โครงการ Angels Wings ขึ้นมาเพื่อจะเอา โอกาสที่เรามีจากอเมริกามาช่วย พี่น้องที่เมืองไทยดีใจที่ ทุกคนก็เห็นความสำคัญของ การศึกษา อันนี้จะช่วย เหลือน้องของเรามากมาย และเขาจะ โตขึ้นเป็นประโยชน์ให้กับประเทศไทย
พี่ปุ๋ยก็ได้ตอบไปแล้วน่ารักยังคงน่ารักแบบมีเสน่ห์มากจริงๆครับแล้วก็
พี่ปุ๋ยเป็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์มากน่ารักอ่ะ
ดูดี ยังไหว้สวยยังแบบ เนอะ
สมกับเป็นนางงาม อ่ะมาที่ข่าวนี้ดีกว่าบังเอิญมีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งนะคะลงถึงอักษรย่อนางเอกพอพานบอกว่า เหมือนกับเรื่องมากเพราะผู้จัดการอ่ะผู้จัดการพาให้เรื่องมาก
แล้วเลขที่ออกไปตกที่ใคร
พลอยเชอร์มาน
พอผ่าน
เลยถูกเอี่ยวไปโดยปริยายนะคะให้เจ้าตัวตอบเกี่ยวกับเรื่องกรณีนี้รวมไปถึงทริปที่ไปต่างประเทศมีทั้งลอนดอนดิสนีย์แลนด์นะคะเขาบอกว่ามีหวานใจคุณจรตามไปด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วก็รูปที่ลงในอินสตาแกรมมีแคปชั่นข้อความใช้คำว่าสามี
ฮะ
หมายถึงใครหมายถึงคุณจรหรือเปล่า
สามีตีตราหรือเปล่า
<laughs>
คุณพลอยนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ผมชอบอีกหนึ่งคนนะ
หน้าสวยจังเลยอ่ะ
สวยงาม สวยงาม
บอกว่าไม่ได้ลงรูปจอนเลยเห็นจอนในรูปเปล่า เห็นเนาะ
เห็นรูปคู่บ้าง
ไม่เห็นจอนในรูปนั้นหนอรูปอาหารอะ ไม่มี ใช่
ไม่ได้
มันเป็นตลกอะค่ะกับเพื่อนๆอะ wifey hubby อะไรอย่างเงี้ยพลอยก็จะเรียกเพื่อนๆของพลอยอย่างงี้ทุกคนเพื่อนสนิทก็จะเรียกเมียหรือไม่ก็สามีอะไรเงี้ยเมียจ๋าอะไรแต่คือเป็นเพื่อน ก็คือมันก็รู้ๆกันอยู่ก็ในอินสตาแกรมแต่ว่าพอแบบคนนึงปั่นให้เป็นเรื่องก็เลยต้องลบแล้วก็รำคาญก็เพราะว่าอันนี้มันคือความคิดมากของคนอื่นเอง
ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะจองตั๋วตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วก็มีคนบินตามไปหาด้วยเลย
พอตามไปก็ร่วมกวนกับเพื่อนก็ตามไปเจอคือเขาเตรียมกับเพื่อนพลอยอะค่ะแล้วก็อยู่ดีก็โผล่มาก็อ้าว <laughs> ตกใจ
สวีทไหมคะ
ก็ไม่ค่อยสวีทนะพลอยจ้องแต่จะช้อปปิ้งอย่างเดียว
หมดไปเยอะไหมคะช้อปปิ้ง
ก็เยอะอยู่
ข่าวลงนะครับที่อักษรย่อพอพาน
ค่ะ
บอกว่าพอมีผู้จัดการก็ทำให้เราเหมือนเรื่องเยอะขึ้น
นางเอกสัญญาพอพาน
แพทณปภาเปล่า
พอพานก็มีหลายคน
ก็ได้มีหลายคน ก็อยากให้เรื่องมากก็ได้เหลือเรื่องมาก <laughs> ก็จบ
จริงๆเรามีปัญหาอะไรกับใครบ้างไหมคะในเรื่องการ
คนเลยไปตีความว่าเป็น
ก็บอกแล้วเราไม่รับผิดชอบความคิดของคนอื่นค่ะเพราะว่าผู้จัดการทุกคนเขาต้อง ดูแลผลประโยชน์ของนักแสดงของแต่ละคนนะคะก็ต้องเรื่องมากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด
ที่ดูแลเราคือดูแลเราดี
ก็ดูแลดีค่ะเพราะว่าก็ยังเหมือนเดิมมันไม่ได้เรื่องมากหรอก
นี่คุณอีกเรื่องหนึ่งคุณตามไอจีคุณนุ่นวรนุชป่ะ
ตาม
ตกใจมากเลยไปหั่นผมสั้นมา
โอ้แล้วเขาเป็นพรีเซนเตอร์ผมยาว
ก็นี่ไงมันเข้าประเด็นนี้ไงเพราะว่าจริงๆแล้วตลอดเวลา15 ปีที่ผ่านมาของคุณนุ่นไม่เคยตัดผมสั้นเลย
ไว้ยาวตรงตลอด
แต่คราวนี้รับละครเรื่องใหม่ท่านผู้ชมครับก็เลยต้องตัดผมสั้น แล้วอย่างนี้ต้องไปถามภาพมานิดนึงนะครับอย่างนี้ก็ต้องไปถามนิดนึงว่า พรีเซนเตอร์มีผลกระทบหรือเปล่า
ต้องมีสิ
ก็อย่าไปพูดว่ามีสิเขาก็อาจจะไม่มีก็ได้
ไม่ มีเขาอาจจะคุยกันก่อนเฮ้ยเขาต้องคุยกันก่อน
เขาต้องคุยกันก่อนอยู่แล้ว
ไม่คุยเขาตัดไม่ได้
เห็นไหมล่ะก็ต้องไปถามหน่อยนะฮะแล้วคุณต๊อดว่าไงฮะชอบไหม
คุยกันละค่ะ เพราะว่าจริงๆก็อยากเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งคือก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะเราก็คือแบบ มีแบบสไลด์ผมมีดัดผมอะไรเงี้ยเพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน การเปลี่ยนแปลงนุ่นว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็นุ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้สไลด์ผมมา15 ปีแล้วอะ15 ปีค่ะก็แต่ว่าจริงๆเป็นคนผมยาวเร็ว คือแป๊บเดียวมันก็จะยาวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่เป็นกังวลค่ะ
กระทบกับพรีเซนเตอร์
ไม่ค่ะค่ะ
คือเราอยากเปลี่ยนด้วยอยู่แล้ว
ใช่ใช่คือการทำงานนักแสดงอะเนอะเขาถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยน แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยมาก เพราะว่ามันก็ยังผมยาวอยู่สไลด์อะค่ะ เพื่อให้ทำผมได้ง่ายขึ้น ใช่ไหมคะ เวลาคนทำผม
ต้องซอยผมพี่ตอนว่า
ไม่ได้ว่าค่ะ แต่ก็ยังเป็นผมยาวอยู่ไม่ได้แบบสั้นขนาดนี้ค่ะ
ตกใจไหมเขากลับมาบ้านเอ๊ะวันนี้
ตอนแรกบอกว่าจะไปตัดผมนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกตัดเขาคิดว่าจะตัดสั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็บอกโอ๊ยไม่ได้สั้น เพราะว่าเราก็เหมาะกับผมยาวอยู่ดีค่ะ
จะให้ตัดสั้นพี่ ไม่โอเคใช่ไหม
ไม่โอเค ไม่ชอบค่ะ
นะฮะก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้ตัดสั้นอะไรมากหรอกก็เหมือนซอยๆแหละไม่เอา
หวนเล่นโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น
รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้
อย่าเลยอย่ารู้โอ้ยคีย์อะไรเนี่ย
ว่าฉัน ขาดเธอจะเป็น
เสียงคุณนุกสุธิดาต้องสูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้อีก
อย่างไร อย่างไร
อย่าสูงกว่านี้อีก
ขอบันไดหน่อย นี่ทุกวันนี้ยังแยกคีย์กับวอลลุ่มไม่ออกเลย
นี่เขาจะมีการกลับมารีเมคนะครับพี่พจน์อานนท์กับหนังเรื่องนี้คุณรู้ไหมเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วหนังเรื่องนี้ทำรายได้มากที่สุดในวงการภาพยนตร์ไทยในช่วงนั้น
ชอบมาก
60 ล้านบาทแล้วคุณคิดดูดิว่าถ้าปัจจุบันก็คงเป็นเหมือนพ่อนาค
พอมาก
พ่อมาก
พอนาคแล้วเขาโบส
พ่อนาค พ่อนาคแม่นาคพระโขนงพ่อมาก
พอมากพี่มากพระโขนง
พี่เต๋าก็จะกลับมาเล่นนะครับ
เดี๋ยวพี่เต๋าเล่นกลับมาเล่นเป็นบทอะไรคะ
ไม่ใช่บทไม้รับบทเป็นบทของพี่เอ็มสุรศักดิ์
อ๋อที่เคย
ตัวโกงไงที่เป็นตัวร้ายไง ดีนะผมก็อยากดูเพราะตอนนั้นผมก็อินกับเรื่องนี้มากเลย
ใช่ฉันจำฉากได้ลูกเทนนิสกิ้งแล้วนุกไปเก็บ
แล้วคุณอินเรื่อง แล้วคุณอินเรื่องนี้ป่ะ
รถโค้ด เรื่องอะไร
2499อันธพาลคลองเมือง
อินมากเวอร์ชันพี่ติ๊กใช่ไหม
เขาจะกลับมารีเมคว่าเอกหล่อมาก
โอ้ยตายแล้วไม่ชอบตัวโกง
เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ชอบตัวโกงเหรอ่
ใช
แล้วพระเอกอะ
เฉยๆแต่ชอบปุ๊ระเบิดขวด
เหรอ
อย่าเอาขวดไปตี เห็นรูปแต่ละรูปแล้ว บอกเลยว่าเกลียดยังไม่ทันเล่นเลยเกลียดละ มาที่สาวสวยคนนี้ดีกว่านานๆจะถูกแชะภาพเดินคู่
ครับ ใครฮะ
กับหนุ่มคนสนิทในห้างนั่นที่คุณเจนสุดาปานโตค่ะ
ฮะ
งานนี้เลยได้เห็นภาพสวีทนะคะของสาวสุดเซ็กซี่ออกมาเนี่ยแบบมีการโอบเอวเล็กน้อย นะคะ
ในข่าวเขาบอกว่ากลัวหายเหรอ
กลัวหายแล้วโอ้ยเขาคนละกันก็เดินโอบเอวกัน ก็ไม่รู้ว่าคุณพอนี่ห่วงคุณเจนหรือเปล่าเนี่ยเดินโอบขนาดนั้น
ป่วยไม่สบาย
เขาก็เลยเขียนแซวว่ากลัวหรือว่าแบบว่าหลงอะไรอย่างเงี้ยกลัวหาย
กลัวกลัวหลงกลัวหลง ต้องไปถามเขาละค่ะ
ไปเดินห้าง
นานๆมากจะไปเดินห้างก็คือคนที่ถ่ายได้นี่คือแบบตาไวมากเลยอะ
เวลาเราไปทำงานนี่พี่เขาตามไปดูแล
ไม่ค่ะ ก็เขาก็ยุ่งของเขานะเขาก็ทำงานเพราะเขาก็ไม่มีเวลามานั่งดูแลอะไรต่างๆนะคะ
เขาค่อนข้างห่วงเราหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะเขาก็ไม่ได้บอกไม่เคยรู้สึกว่าเขาแบบห่วงอะค่ะ
แต่ในหนังสือเขียนแซวว่ากลัวแฟนแบบมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบก็เลยแบบโอบเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปเลย
อ๋อ อ๋อ <laughs> ไม่หรอกไม่หรอก
ปกติสวีทกันไหมคะ
ก็โอเคค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบ โอ้โห แบบน้ำตาเขาเรียกว่าอะไรนะมดมาตอมหรืออะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะคะ
คือสถานะคำว่าแฟน
เพื่อนสนิทบ้าแฟนคนอะไรกัน
แล้วยังปากแข็ง
พูดอะไรเนี่ย
ว่าให้ถามพี่พลอยอยู่
<laughs> อะไรนะคะ
ก็ให้ถามพี่พลอย
ไปถามเขาเองค่ะ ไม่เดี๋ยวค่อยมาถามเจนอีกว่าโอหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่บอก
เจนอยู่รอวันแต่งงานอยู่นะอยู่นะ
เออจะตามเพื่อนๆไปหรือเปล่า
เพื่อนๆไปกันหมดแล้วนะ
นะ
เพื่อนๆไปกันหมดแล้วนะถึงวัยนะ
ค่ะ
เออ ฮะ
หมายถึงเจนที่มาถึงวัย หุยยังเด็กอยู่ แม่อยากให้โฟกัสเรื่องเรียนก่อน
ถมถุย
ให้จบม.3 ก่อนหอม
น่าเกลียดจริงๆอะมาที่นักแสดงสาวอีกคนหนึ่งที่คนแบบชอบมากเพราะน้องมันน่ารักมากน้องเต้ยจรินพรนะแล้วแบบเป็นสไตล์แบบ
เจ้าเหม่ง
คาวาอี้
น่ารักน่ารัก
จงเม่งอะจงเม่ง ล่าสุดมีคนไปปลอมทวิตเตอร์ปลอมตัวเป็นเต้ยจรินพร
Why
ไปจีบว่านธนกิจไอ้ยะ อย่างนี้เจอประเด็นข่าวอย่างนี้
ก็คืออะไรว่านมีพิมพ์เต้ยมีอเล็กเนี่ยเหรอ ทำไมไม่ปลอมเป็นคนอื่นที่โสด
แล้วก็ไป ตายแล้วอย่างนี้อเล็กจะว่ายังไงฮะและล่าสุดได้ข่าวว่าจะมีการจับคู่
อัพโฆษณา
รับงานโฆษณากันแล้วนะจ๊ะ
กับการขึ้นค่าตัวหรือว่าอะไรเลยค่ะ
ขอบคุณทั้ง 20คนมากๆเลย
ก็ยังเป็น ค่าตัวที่เหมือนเดิม เพราะว่าเต้ยกับอเล็กซ์ก็
เรียกได้ว่าทั้ง 20 คนนี้
มีผู้จัดการคนละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกสิ่งหนึ่งไม่แพ้ตัวตึกในวันนี้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆทั้ง
ดังนั้นมันก็เวลาที่เราขายก็จะเป็นเหมือนราคาปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ขึ้น
คือ
20คน
ค่าตัว
ราคาใครราคามัน
พักผ่อนกันก่อนได้เลย
ใช่ราคาใคร
ว่างั้น
ขอบคุณมากครับ
ราคามันขอบคุณมากค่ะ <laughs> ไม่
จะเชียร์เขาทั้ง 20 คนนี้นะ
ได้ up เพิ่มเพราะว่าเป็นคู่หรือว่าเป็นอะไรเลยค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ
ก็คือเป็น rate ปกติค่ะใช่
เชิญได้เลย ทั้ง 20 คนนี้บาทนะครับเยอะทีเดียวฮะ
เต้ยครับขอถามถึงเรื่องทวิตเตอร์ที่โดนปลอม
ค่ะ
เขาแฮกเข้าไปคุยกับว่านธนกิจเนี่ยค่ะแบบจีบว่านเลยแต่เป็นชื่อของเรา
เอาละครับ ในช่วงนี้ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ
ไม่รู้เลยค่ะอันนี้เป็นข่าวใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะไม่มีอะไรต้องจีบพี่ว่าเลยค่ะ
ผมขออนุญาต ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นสามหนุ่ม
เล่นละครด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็ไม่น่าจะต้องไปคุยกันผ่านทางทวิตเตอร์อยู่
ไทเทเนียมนั่นเองนะฮะ รับรองว่าวันนี้สนุก
จริงๆ สมัยนี้แบบ social network มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรฉาบฉวยประมาณนึงอะค่ะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปเคลียร์ไหมว่าไม่ใช่เรา
สงสัยต้องไปถามซะหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ
เลยเข้าใจผิด
ไม่ค่ะ ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าก็ มันก็ไม่ใช่เต้ยอะค่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลย
happy เนาะตอนนี้ความรักเรา
ก็โอเคค่ะ เรื่อยๆค่ะ
เรื่องนี้นางเกิดนะพัชตะ
โลมโลม
โลม นางเกิดนะ รักนี้เจ๊จัดให้ดูนางเลย
เล่นเป็นกระเทย
เล่นเป็นเกย์
เล่นเป็นเกย์เหรอไม่แต่ที่ท้ายืนคือกระเทยนะ
เหรอ นางเล่นน่ารักจริงๆเพราะปกติเห็นนางเล่นแต่แบบดราม่าไงแต่คราวนี้แบบมีใส่
ดูเล่น
ใส่วิกแบบ อะไรอย่างงี้ไป
อ่ะมากันที่เรื่องของดาราศิษย์เก่ารั้วเหลืองแดงนะคะที่จะมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็เชิญชวนร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ 27 มิถุนายนนี้นะคะเราไปฟังศิษย์เก่ากันดีกว่าค่ะ
โอกาสครบรอบ 80 ปีการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเชิญชวนครับลูกแม่โดมทุกคนนะครับย้อนหลังย้อนวัยกลับไปนะครับเป็นการรำลึกความหลังนะครับกับความทรงจำดีๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับง่ายๆครับด้วยการแชร์รูปครับผ่านสื่อออนไลน์นะครับกับโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบครับผมนะครับแต่ฝากเพิ่มเติมแฮชแท็กคำนี้ครับ proud to be TU proud to be TU ติดกันเลยนะครับผมใส่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับ 80 ปีนี้นะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับเพื่อเป็นการฉลองกับ 27 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
ในโอกาสครบรอบ 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอยากเชิญชวนศิษย์เก่าลูกแม่โดมได้ร่วมแชร์ภาพความประทับใจความภาคภูมิใจสมัยที่เรียนที่มหาวิทยาลัยของเราค่ะผ่านทางโซเชียลมีเดียและ #ProudToBTU ค่ะและเราจะมาร่วมกันนับถอยหลังนะคะสู่วันที่ 17 มิถุนายน 2557 วันที่มหาวิทยาลัยของเราก่อตั้งมาครบ 80 ปีร่วมแชร์ภาพความทรงจำดีๆนี้ที่ครั้งหนึ่งเราได้เคยเป็นลูกแม่โดมด้วยกันค่ะ
ธรรมศาสตร์เองก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอยู่มาอย่างยาวนานนะคุณนะก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thammasat80.tu.ac.th นะครับผมก็ไปติดตามกันสำหรับศิษย์เก่าทั้งหลายนะฮะ
ค่ะช่วงหน้าไม่ข่าวคุณป้องณวัฒน์กลับมาแล้วก็งานเข้าอ่ะ
งานเข้า
คนไปถามเรื่องแฟนเก่าอะไรเงี้ย
ก็คนมันหน้าตาดีอ่ะได้ข่าวว่าไปจีบหญิงอยู่ที่จีนด้วย
อูเหรอ
เดี๋ยวผมจะมาบอก
โอ้จริงอ่ะอ๋อเอาล่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ตกเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลอีกแล้ว เมื่อล่าสุดมีชาวเน็ตโลกสวยวิจารณ์พระเอกหนุ่มชื่อดังณเดชน์ คุกิมิยะว่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปกับนางเอกน้องรักอย่างสาวยายาอุรัสยาในคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเมื่อย้อนดูคลิปเบื้องหลังกองละครต้นเหตุนี้ก็จะเห็นว่าเป็นคลิปที่ทั้งคู่เนี่ยแกล้งกันไปแกล้งกันมาหยอกกันไปหยอกกันมา แล้วหนุ่มณเดชน์ก็พูดกับน้องว่าอีปอบเอ้ยงานนี้ชาวเน็ตก็เลยวิจารณ์ว่าไม่ควรใช้อีกับผู้หญิงแม่ก็ดราม่ากันเกินไปหนุ่มณเดชน์คงไม่ได้ตั้งใจว่าน้องหรอกใช่ไหมล่ะคะ มาที่อีกหนึ่งกระแสตอบรับดีดีของภาพยนตร์เรื่องห้องหุ่นที่ล่าสุดได้รับเสียงชมจากหลาย ๆ ประเทศ เพราะนอกจากจะมี 20 กว่าประเทศที่ซื้อหนังเรื่องนี้ไปฉายแล้ว ก็ยังได้เป็นหนังไทยเรื่องเดียวที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวดในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูชอนประเทศเกาหลี
แต่ถึงตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเกี่ยวข้องกับพวกเรายังไงอะ
ได้ยินแบบนี้แล้วต้องขอปรบมือดัง ๆ ให้กับผู้กำกับรุ่นใหม่เต้นกันจารึกด้วยค่ะ
อย่าให้หุ่น
มาปิดท้ายกันที่ซุปตารุ่นเล็กอย่างน้องวันใหม่เนสซี่ นาวาเมลิก และน้องแม็ก ที่ผนึกกำลังกันเป็นนางแบบนายแบบรุ่นจิ๋วขึ้นปกนิตยสารแพรวงานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าจับปูใส่กระด้งกันสุดฤทธิ์เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักสดใสมาให้ดูกันก่อนวางแผงเลยค่ะ